คันนี้เป็นรถที่หล่อมากนะครับต้องบอกเลยว่าตรงนี้ที่ภูเก็ตฮิตมากล้อ22ยกสูงโอ้โหหล่อจัดแล้วคันนี้นะเป็นรถคอกที่ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องเก็บสวยมากมีการเก็บฝาวาล์วเก็บสายไฟชุดท่อ ID เป็นของ BRD เทอร์โบนี่เทอร์โบลูกเบิ่มเริ่มเลยนี่ภายในเป็นไงเบาะนี่เป็นเบาะตัว limited ใช่ปะ
ใช่ครับ ปรับระดับได้
ปรับตามสรีระคนขับด้านหลังก็มีค้ำนะครับแล้วก็มีถังน็อต
เป็นคาร์บอนครับ
นี่คาร์บอนแท้ๆนะครับ สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับแล้ววันนี้ครับเป็นงาน Revo Racing Mania นะครับที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีรถเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนอกจาก Revo แล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเป็นงานของ Toyota ด้วยเลยทำให้เราได้เห็นรถเยอะมากขึ้นนะครับวันนี้ด้านหลังของเรามีรถที่เป็นรุ่นพี่ของ Revo ด้วยนะครับเป็น Vigo นั่นเองนะครับแล้ว Vigo นะครับในโซนภาคใต้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่ละคันนะแต่งแบบสุดๆทั้งนั้นเลยนี่จากคันนี้ก่อนนี่คันนี้นี่แต่งเตี้ยแบบเตี้ยแป๊กเลยนะครับเป็นถุงลมนะครับคันนี้เนี่ยที่เราเห็นเตี้ยๆแบบนี้นะเขาต้องมีการย่น body เห็นข้างๆเราจะรู้เลยว่าย่นตัวเนี้ยให้มันสูงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหลบตัว body เนี่ยมันเตี้ยลงไปอย่างผมนั่งหันเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมคอนโซลจะอยู่แค่หัวเข่ายังเตี้ยมากนะครับนี่โอ้โหโคตรเตี้ยเลยและคันนี้มีซันรูฟมีอะไรครบหมดแล้วนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของระบบวาล์วต่างๆอันนี้จะเป็นแบบ8วาล์วนะครับแล้วก็จะมีตัวปั๊มลมอยู่ด้านข้าง นะครับเตี้ยสุดจริงๆนี่เดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ผมขออนุญาตพี่เจ้าของรถแล้วมันเปิดได้เห็นไหมเราจะเห็นว่าเขาอะย่น body ขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถอะมันเตี้ยลงไปต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วห้องเครื่องอะขึ้นมาจนติดฝากระโปรงเลยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นรีโว่นะครับที่เป็นรถคอกนะแต่จัดทรงเตี้ยซิ่งดูดิแบบนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นจากภาคกลางเท่าไหร่ล้อเงาโครเมียมเลยหน้าหลังแบบเตี้ยจัดทรงสวยๆนะครับแล้วก็ใส่คอกนะครับเป็นคอกเลดได โอ้โหเท่มาก นี่ คือต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถภูเก็ตจริงๆดูจากทะเบียนได้เลย ภูเก็ตจริงๆสายใต้เนี่ยก็จะมีรถที่เป็นรถคอกเยอะเพราะว่าเขามีการบรรทุกของจากกรุงเทพมาใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะมากคันนี้ก็จะเป็นรถคอกเหมือนกันนะครับนี่พักเขียวสายบรรทุก ตันวินเนอร์ด้วยนะครับแสดงว่าเป็นรถของลูกค้าพี่ตันที่อยู่หาดใหญ่ที่เราเคยไปถ่ายมานะครับนี่แล้วคันนี้นะเป็นรถคอกที่ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องเก็บสวยมากนะครับมีการเก็บฝาวาล์วเก็บสายไฟนะครับแล้วก็ชุด ID นะชุดท่อ ID เป็นของ BRD นะครับเทอร์โบนี่เทอร์โบลูกเบิ่มเริ่มเลยต้องบอกเลยว่าสำหรับการเก็บห้องเครื่องแบบนี้นะใช้งานได้ปกตินะบางคนอาจจะคิดว่าเก็บห้องเครื่องแบบนี้แล้วใส่ข้อแบบนี้บรรทุกได้ไหมคือต้องบอกก่อนว่าบรรทุกได้แล้วแต่ step ว่าเราอยากจะตกแต่งแบบไหนนะครับมีการตกแต่งได้เยอะแยะมากมายบอกเลยนะครับสวยมากแล้วก็คอกนี่เป็นไง ของจริงนี่พี่เจ้าของรถป่ะครับนี่เราอยู่กับเจ้าของรถแล้วสวัสดีครับพี่ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับชื่อวสินทร์เบญจาภรณ์ครับพี่
พี่วสินทร์
ครับผม
อันนี้เอาไว้วิ่งอะไรปกติแล้ว
ทุกปลาครับผม
บรรทุกปลา
ใช่ครับ
จากไหนไปไหน
จากสตูลมาตรังใช่
ระยะทางมันกี่กิโล
ประมาณ100 กว่าโลครับ
100 กว่าโลและอันนี้ก็คือใช้งานจริงๆ
ใช้งานจริงครับพี่
โอ้โหทำจากพี่ตันปะ
ใช่ครับ
ว่าแล้วเพราะเราเห็นโลโก้เมื่อกี้โลโก้พี่ตันวินเนอร์
ใช่ครับผม
นะครับสุดยอดอันนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรอะ
เทอร์โบ F55 ครับ
เป็นเทอร์โบ F55 การันตีเลยว่าเก็บห้องเครื่องสวยๆแบบนี้วิ่งได้แน่ๆ
วิ่งได้ครับพี่
นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ตะกี้เราเห็นรถคอกไปแล้วใช่ไหมที่บรรทุกจริงใช้งานจริงเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นรถสไลด์ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นการ run วงการของรีโวเลยก็ว่าได้เพราะว่ารถที่เข้ามาประกวดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรถแต่งสวยอย่างเดียวรถใช้งานรถบรรทุกนะครับรถที่แบบว่าใช้งานจริงๆมีหลากหลายสไตล์ตัวสูงตัวเตี้ยมีมาหมดเดี๋ยวไปดูรถสไลด์คันนี้กันไป สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
กระโดมเทอร์โบรถสไลด์ครับ
กันโลมเทอร์โบ
ใช่ครับ
เป็นชื่ออู่ด้วยแล้วตรงนั้นเขาเรียกเป็นอำเภอหรือเปล่า
อ่า ใช่ครับเมื่อก่อนอยู่นครครับนครศรีธรรมราชมันเป็นถนนกระโรม
ใช่ไหม อ๋อ ครับ
ก็เลยตั้งเป็นชื่ออู่ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ภูเก็ตครับ
อ๋อคือตอนนี้ร้านกะโลมย้ายมาอยู่ภูเก็ตแล้ว
ใช่ครับ10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อต้องบอกก่อนว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนอะผมเคยมาร้านพี่เขาเคยมาร้านพี่โมดกะโลม
ครับ ครับ
นะครับอ๋อตอนนี้ย้ายมาอยู่ภูเก็ตแล้ว
ใช่ครับผม
และคันนี้ก็เป็นรถของพี่เขา
ใช่ครับ
นะครับคันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่พี่
คันนี้ก็เป็นรถของน้ำมด เครื่อง 2.4 ครับ
2.4 เลยเหรอ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราทำสไลด์เสร็จปุ๊บแล้วมันบรรทุกไหวเหรอแบบนี้
ไหวครับ
โอ้โห
ผมได้ถึง4 ตันเลยครับพี่
4 ตัน
ใช่ครับ
ไปดูถาดไปดูถาด
โอเคครับ
นะครับนี่โอ้โหนี่คือถาดก็ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
4 ตันอยู่บนนี้เราก็วิ่งได้สบาย
ใช่ใช่ครับผม
ปกติแถวนี้ก็จะแบบเป็นภูเขามีเนินมีทางชัน
ใช่
ไหวใช่ไหมพี่
ไหวครับ
โอ้โห
สบายมากพี่
สุดยอดนี่
กับรีโวคันที่สองก็รีโวพี่
ครับ
สั่งอยู่อีกคันหนึ่งครับ
อ๋อกำลังสั่งทำอีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ 2004เหมือนกันแคบเหมือนกันพี่
อ๋อ ก็คือเราลองแล้วว่ามันโอเค
ใช่ครับผม
อ๋อ สุดยอดสุดยอดนี่โอ้เจ๋งมากเลยนะเป็นการการันตีเลยว่าเครื่อง
รักเลยครับ ครับ ใช่ครับ
2.4 เนี่ยจริงๆได้อยู่นะครับ
แค่ remap กับคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็คลัตช์หนึ่งชุดครับ
อ๋อแล้วก็คลัตช์หนึ่งชุด
ใช่ครับผม
เทอร์โบอะไรทุกอย่างเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ คันนี้เป็นรถที่หล่อมากนะครับต้องบอกเลยว่าตรงนี้ที่ภูเก็ตฮิตมากล้อ22นะครับยกสูงโอ้โหหล่อจัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่
อันนี้เขาจะเอามาโชว์ในงานแต่ว่าเจ้าของเขาไม่มาแต่สุดๆคันนี้สุดครับ
อ๋อเจ้าของไม่มา สุดจริง
รูข้างหน้านี้คือสุดมาก สุดๆฮะทำใหม่หมด
มีปีกนกปรับองศาใส่โช้คเรียบร้อย
ใช่
นะครับโอ้โห
ชุดนี้ก็น่าจะแสนเหลือๆ
ใช่ไหม
ใช่
ล้อยางช่วงล่างนี่เป็นแสนแน่นอน
เฉพาะล้อเฉพาะแม็กกับยางคือเนี่ยแสนเหลือแล้วแสนเหลือแน่
เป็นแสนแล้วโอ้โห นี่เป็นขอบ22นะครับแล้วก็ยาง33นะโอ้โห
น่าจะแสนเหลืออยู่แล้วแหละผมว่าคิดว่าใช่
ใช่ไหม โอ้โหแล้วเราเห็นนะว่าทรงเนี้ยที่นี่กำลังฮิตเลยนะ
ใช่ครับกำลังมา
ครับ โอเคเจ้าของไม่มานะเสียดายมากไม่ได้สัมภาษณ์เลยโอเคขอบคุณมากครับพี่
ใช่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  ครับผมครับครับ
นะครับนี่เป็นไงเฮ้ยแต่ทรงเนี้ยหล่อมาก เนาะ แล้วเวลาเราลงไปทีไรนะทรงนี้คือแบบคนดูเยอะมากเลยนะคนถูกใจหลายหมื่นเลยนะสำหรับรถตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่เปลี่ยนล้อแล้วก็จัดทรงอย่างเดียวนะครับสวยมาก นี่ แล้วก็คันนี้สียังสวยเลยโห อันนี้เป็นสีแบบเหมือนเป็นสีเหลือบนะครับ สวยมาก งานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวกรีโวที่ภูเก็ตนะครับก็จะได้เห็นตัวเป็นๆนะครับของรถโชว์นะที่เป็นของ ECU Shop กับ PSP Shop นะครับแต่ละคันเนี่ยเอามาแบบให้เห็นตัวจริงกันเลยนะครับมีตั้งแต่คันนี้เลยนะครับคันสีดำนี่นะครับนี่คันนี้จะเป็นโป่งเย็บนะครับนี่ทีเล็กนะครับก็เอามาด้วยนี่ เจ๋งมากนะครับแล้วก็คันรีโวพรีเมียมซิ่งนะครับของแต่งมูลค่ากว่า1 ล้านบาทก็เอามาด้วยสำหรับสายแต่งนะครับที่อยู่โซนภูเก็ตนะครับวันนี้ได้เห็นแบบเต็มที่แบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับนี่เลยมี All Black มาด้วยนะครับต้องบอกเลยว่า All Black นี่ก็ไม่ธรรมดาสุดสุดจัดนี่ครับแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กับทายาทของพี่ตันนะครับเพราะพี่ตันเนี่ยดูบูธอยู่ก็เลยส่งทายาทมานะครับเรามาเจอทายาทพี่ตันกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเฟียครับ
น้องเปีย
ครับ
นะครับวันนี้มาเป็นทายาทต้องบอกเลยว่าตอนนี้รู้เรื่องรถเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมนะครับคันนี้เราทำอะไรไปบ้างคันนี้เอาจากห้องเครื่องกันดีกว่า
ก็เก็บสายไฟ
ครับ
เพื่อความสวยงามแล้วก็ ชุดอินเตอร์จาก BRD ครับ
นี่คือชุดอินเตอร์เนี่ยจะเป็นสีดำ powder coat นะครับแล้วก็เป็นงานดับสวยมากแล้วก็จะมีตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเป็นทั้งชุดเลย
ชุดนี้หมดเลย
ฮะแล้วก็เก็บสายไฟทำสีฝาวาล์วใช่ไหม
จาก HPD ครับ
นะครับแล้วก็หม้อน้ำเหมือนกันของ BRD
ใช่ครับ
นะครับแล้วพวกหัว fitting ของอะไรครับ
fitting เป็นของ HYB ครับ
นะครับหัว fitting ของ HYB แล้วก็เทอร์โบอันนี้เทอร์โบ step อะไร
เป็น F55 ครับ
เป็น F55 นะครับเก็บ clean มาก ต้องบอกเลยว่างานเขาไม่ธรรมดาตะกี้เราเห็นไปแล้วหนึ่งคันกับรถคอก
ใช่ครับ
นะครับรถคอกคันนั้นเป็นโทนสีแดงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับและคันนี้จริงๆแล้วไม่พอแค่เฉพาะห้องเครื่องนะภายในก็ไม่ธรรมดาดูภายในกันดีกว่านะครับนี่ด้านข้างเขาก็มีเป็นคาร์บอนลาย F1 อยู่แล้วของมอนต้านะครับ นี่ภายในเป็นไง เบาะนี่เป็นเบาะตัว limited ใช่ปะ
ใช่ครับ ปรับระดับได้
อ๋อนี่ดูด้านข้าง ตัวนี้จะสามารถปรับสูงต่ำได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ปรับตามสรีระคนขับ นะครับแล้วก็จะมีเกจวัดนี่เป็น Defi นะครับเป็น ZD มาครบ นะครับโอ้โห ด้านหลังก็มีแบบว่างานค้ำนะครับ แล้วก็มีถังน็อต โอ้ยถังน็อตนี่ก็ไม่ธรรมดา
ทาง เป็นคาร์บอนครับ
นี่อันนี้เป็นถังคาร์บอนนะ คาร์บอนแท้ๆนะครับ นี่เป็นของ NOS แท้ๆเลยแล้วก็งานค้ำทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นงานค้ำของไอรอนบาร์
ใช่ครับ
ไดทอง นะครับสุดจริงๆสุดจริงๆสุดยอดต้องบอกเลยว่าโซนใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะแต่งซิ่งแล้วอยากที่มาครบวงจรเลยก็ต้องตันวินเนอร์ นะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ มีอยู่ทั้งตรังแล้วก็หาดใหญ่ครับ
ครับมีจังหวัดตรังนะครับแล้วก็หาดใหญ่นะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้นะครับรถที่เข้ามาประกวดเนี่ยเยอะมากๆนะครับเยอะถึงประมาณ 50-60 คันเลยกรรมการปวดหัวแน่ๆนะครับแล้วนอกจากรถประกวดนะครับรถแต่งสวยๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีแค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีบูธสินค้าอีกเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามหาดีกว่าว่ามีอะไรนะครับที่เหมาะกับการแต่งของรีโวบ้างตะกี้เนี่ยเราแอบดูแล้วเป็นบูธโยโกฮาม่านะครับเดี๋ยวเราไปดูยางกันดีกว่าว่าโยโกฮาม่าเนี่ยเขามียางตัวไหนที่เหมาะกับการแต่งของรีโวบ้างนะครับโอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับตะกี้นี้เราแนะนำเพื่อนๆไปแล้วว่ามียางที่แบบตอนนี้กำลังกระแสมาแรงมากๆก็คือเป็นสายยีราฟ
ยีราฟใช่ครับ
ใช่ไหม นะครับเป็นยางตัวนี้ใช่ไหมพี่
AD08 RS เลย
ปกติ AD08 เนี่ยก็เป็นยางในตำนานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เป็น RS
เราทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจงสำหรับกระบะยีราฟ compound ก็จะเป็น compound ที่ยังใช้เป็น semi racing ได้
ครับ
นะครับ ใช้บนถนนได้
ครับ
แล้วก็ใช้ในการ control ความเร็วก็ยังดีอยู่ ให้ performance ที่ดีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเนื้อ
นะครับ
compound เนี่ยเขาจะทนสึกมากขึ้น
ครับ ไซส์อะไรบ้างพี่ตอนนี้
อันนี้ก็จะมีอยู่ 3 ไซส์หลักสำหรับยีราฟซิ่งนะครับก็คือมี
ครับ
255 50 R18
โอ้โห ฮะ
255 55 R18
ครับ
แล้วก็ไซส์สำหรับตัวที่เหมือนกับใส่กับประมาณ standard ได้ก็คือ
ครับ
265 60 18
โอ้โหไซส์วัยรุ่นชอบเลย
ใช่ครับ
นะครับอ๋อนี่แล้วลายก็สวยมาก
ใส่ ครับ ใส่กระบะก็ได้หรือใส่พวกประเภท
ฮะ
Fortuner Pajero ก็ได้
ครับ อ๋อ
ครับได้หมด
วันนี้เจ๋งเลยนะครับแล้วสำหรับถ้าเกิดเป็นสายแบบกระบะเตี้ยมีตัวไหนแนะนำบ้างไหมพี่
ครับ กระบะเตี้ย ครับใส่กระบะเตี้ยจะมีเป็นดอก
ครับ
Advan Fleva V701
เฟรว่า
ใช่ครับ
นะครับ
สิ่งที่เป็นประสิทธิภาพของมันก็คือเป็นยางสปอร์ตที่คงไว้ซึ่งความเงียบอยู่
ครับ
ธรรมดายางสปอร์ตอ่ะบางครั้งจะเจอปัญหาเรื่องเสียงรบกวน
ฮะ อ๋อครับ
แต่ตัวเนี้ยผลิตมาเนี่ยคือเนื้อ compound นี่ค่อนข้างจะลดเสียงได้
ครับ
นะครับ ก็ขับขี่ก็จะไม่มีความรำคาญเรื่องของเสียง
อ๋อ ครับตัวนี้มีไซส์อะไรที่แนะนำสำหรับรถกระบะบ้างพี่
ไซส์สำหรับรถกระบะนะครับ
ฮะ
คู่หน้าจะเป็น 245/45 R18
ครับ
คู่หลังก็จะเป็น 265/40
โอ้โหไซส์ยอดนิยมเหมือนกัน
R18 ตัวเตี้ย ใช่ครับ ราคาต้องบอกเลยว่าแต่ต้องได้ไม่แพงเกินเอื้อม
ครับ
ลองสอบถามที่ตัวแทนโยโกฮาม่านี่ราคาว้าวแน่นอน
อ๋อจริงๆน่าสนใจทั้งคู่ราคาต้องบอกตอนนี้จับต้องได้แน่นอนนะครับยังไงก็ลองสอบถามที่ตัวแทนได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
นะครับ ครับไม่แพง ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ตะกี้นี้เราพาไปดูยางกันมาแล้วนะครับมียางแล้วไม่มีโช้คก็ไม่ได้ตอนนี้เราอยู่กันในบูธของ a t t a c Force ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
นะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมซูอาร์เซกฟอร์สนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ครับ นี่นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยเขากำลังจัดกิจกรรมพริตตี้กัน
ใช่ขอประกวดพริตตี้กัน
มีการโชว์พริตตี้
อ่ะฮะ
ต้องบอกเลยว่าพริตตี้ของงาน Racing Mania เนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้โหแต่ละคนเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
เด็ดๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อย insert ภาพให้ดู
ครับผม
เราพามาดูโช้คกันดีกว่านะครับตอนนี้ของเราที่ใช้กับรีโวพี่มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
ครับผม ตัวนี้ครับคือเราตัวนี้คือรีโวทุกรุ่นเลยครับผม
ฮะ
ใช่แต่นี้จะเป็นรีโวตัวสูง
อันนี้เป็นของตัวสูง
ครับใช่ตัวโช้คคู่หน้าครับตัวเนี้ยใช่ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยครับผม
ครับ นี่ ครับอันนี้ก็คือเป็นของตัวเตี้ย
ใช่ตัวเตี้ยครับรีโวตัวเตี้ยตัวนี้จะเป็นโช้คคู่หลังครับผม
นะครับ เป็นโช้คคู่หลัง
ใช
นะครั่บอันนี้ปรับได้ทั้งหมดกี่ระดับพี่
ปรับ9ระดับครับผม
อันนี้คือปรับ9ระดับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ปรับตามเข็มนาฬิกา เบอร์มากหนึบมากเบอร์น้อยหนึบน้อยมีแหวนนะครับไว้ปรับระดับ3ระดับครับเป็น3
ครับผม ครับ
step อย่างเช่นถ้าลูกค้าอยากจะได้โหลด1 2 3 ก็มี
ครับ
step นี้หรือจะเป็น standard โหลด1โหลด 2ก็มีครับผม
อ๋อ ครับ ได้หมด
ใช่หรือ standard ยก1ยก2 อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับจะเป็นโช้ค
อ๋อ ครับ
standard แล้วก็เป็น ยก1ยก2ครับ ปรับได้ตาม
อ๋อ
step
ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาออกหมดเลยเนี่ยก็คือเป็น
ที่ลูกค้าต้องการได้
standard
ใช่ครับถูกต้องเลย
แล้วพอใส่ไปเนี่ยก็คือยก1นิ้วยก2นิ้วไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อดี
ใช่ครับผม ใช
ของโช้คห่น้า
จบเลยคุณหน้า
นะครับนี่แล้วอย่างอันนี้คืออะไร
อ่ะฮะ ตัวนี้ไว้ test ครับไว้ให้ลูกค้า test
test ยังไงอ่ะ
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมลองกดดูครับลองเหยียบตัวนี้กดลงไป
เหยียบ
แล้วก็ลองดึงดูครับ อันนี้จะเป็นเบอร์1ครับผม
ครับ
ทีนี้ผมจะปรับอันนี้อยู่ที่เบอร์1
ครับ
แต่ผมจะปรับให้ ลองดูความหนึบนะครับของโช้คเรา
ครับ
แป๊บนึงนะครับ โอเคทีนี้กดใหม่แล้วก็ลองดึงดู หนืดขึ้นใช่ไหมครับ
หนืด
ใช่ครับเบอร์มากหนึบมาก
อ๋ออันนี้คือระยะยุบเนี่ยเท่าเดิม
ระยะยุบ
แต่ระยะหนืดมันหนืดขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับผม
อ๋อปรับค่าหนืด
ใช่ครับผม
ปรับค่ายืด
ใช่ใช่ความหนืดครับเขาเรียก rebound
แต่ความยุบนี่ก็ยังโอเค
ใช่ rebound จะหนืดขึ้น
อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนว่าปรับได้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับเห็นชัดเจนเลย
อ๋อ
ลองดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมปรับให้เบอร์9เลย
เดี๋ยวปวดหลังพี่พอแล้ว
<laughs>
เราเชื่อแล้วเดี๋ยวปวดหลัง
ครับผม
เอ้ยจริงๆใครไม่เชื่อว่าแบบปรับแล้วมันใช้ได้จริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเข้ามาลองปรับได้
ใช่ครับ ครับผม
นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากจะติดตามตัว Attack Force พี่ตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้ที่Facebook Page นะครับ Aztec Force ครับผมครับผม
ครับ โอเคก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ใครอยากที่จะรู้ว่าโช้คมีตัวไหนอะไรยังไงตัวสูงตัวเตี้ยและใครไม่เข้าใจอะไรก็เข้าไปสอบถามได้
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ในเพจของเราใช่ไหมเราจะมีกิจกรรมมากมายครับเนี่ยแจกเสื้อ
นะครับ ฮะ อ๋อ ครับ
แจกโช้คก็มีครับเนี่ยอย่าง
แจกโช้คด้วย
ใกล้ปีใหม่แล้วครับก็เราก็จะมีแบบแจกรางวัลเงี้ย
ฮะ อ๋อ
เราจะมีแบบนี้กิจกรรมแบบนี้เรื่อย
โอเคก็เข้าไปติดตามเพราะว่าติดตามเนี่ยพอเวลามีกิจกรรมอะไรก็จะได้เด้งด้วย
ๆครับผม
นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นบูธของน้ำมันโมตุนนะครับมีส่วนลดมีของแจกมากมายเหมือนกันต่อไปก็จะเป็นของ PSP นะครับซึ่ง PSP เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะมีอะไรแต่งที่เป็นพวกงานคาร์บอนนะครับมีลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับมีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ wrap แล้วก็การจัดทรงรถนะครับต้องบอกเลยว่าแต่ละคันไม่ธรรมดาแน่นอน PSP ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วและตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ดุ๊ก ECU แล้ว
ครับผม
นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เห็นบอกว่ามีผลิตภัณฑ์เปิดตัวใหม่ เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า ใช่ครับคันไฟฟ้ารุ่นใหม่ครับ
เป็นตัวไหนพี่
ตัวนี้เลยครับ
ครับ
เป็นคันเร่งไฟฟ้า3ระดับครับราคาแค่
ครับ
1,990
ตายแล้ว 1,990 บาทกล่องคันเร่งไฟฟ้า
ครับ
นี่อันนี้ใช้กับรีโวได้
ใช้กับรีโวได้ใช้กับทุกรุ่นที่เป็นโตโยต้าครับได้เกือบหมดเลย
โตโยต้าใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับ
1,990 บาท
ใช่ครับ
นี่คือไม่ใช่ราคาโปรนะราคาเต็มเนี่ย 1,990 ถูกมากโอ้โหถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก
ราคาเต็มเลยครับ 1,990 ใช่ครับ
นะครับนี่
ซึ่งไอ้3โหมดเนี่ยมันก็มาจาก
ครับ
boost speed เนี่ยครับที่มันมี14ระดับ
อ๋อ
แล้วเราก็เก็บข้อมูลมาจากทั้งโลกที่เราขายครับ
ครับ
ว่า3ระดับไหนที่คนใช้เยอะสุด
อ๋อถ้าอย่างนั้นความดีงามก็เหมือนกัน
เหมือนกันใช่
แต่แค่ว่าเราลดฟังก์ชันมาให้เหลือเฉพาะส่วนที่ดีที่สุด
ใช่
3ค่า
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่า3ค่านี่ก็ถือว่าเป็นค่าที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องห่วงว่าน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วง
ใช่ครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงครับมันไม่ต่างแล้วก็มีปิดควันได้
ครับ อ๋อปิดควันได้ด้วยอ๋ออันนี้ก็เปิดปิดได้ด้วยแล้วก็ปิดควันได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็น plug and play ไม่ต้องตัดต่อสายไฟแน่นอน
ไม่ต้องตัดต่อครับกดปุ่ม จบเลย
อันนี้เจ๋งเจ๋งนี่นะครับแล้วมีอะไรอีกพี่วันนี้ที่มาแนะนำกัน
ก็จะมีเป็น
ครับ
iScanner ครับ
นี่ iScanner นี่
เป็นตัวบอกค่าต่างๆของเครื่องยนต์
ครับ
ก็ลบโค้ดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ นี่จริงๆมันก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นตัวบอกค่าของเครื่องยนต์
อ่าฮะใช่ใช่
เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่เราเห็นรถหลายๆคันเราก็จะเห็นอยู่แล้วที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ
อ่าฮะใช่ครับ
นี่ แล้วก็สมมุติใครแต่งรถเยอะๆแล้วมันมีโค้ดเด้งมีปัญหา
อ่าฮะ อันนี้สามารถลบ auto ก็ได้แล้วก็ดูได้เลยว่าค่าอะไรเพื่อให้ไปบอกทางศูนย์ได้ทางช่างได้
ครับ อ๋อ อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่
2450มั้งครับหรือ 2,500ประมาณเนี้ย
24 อันนี้2,500ถ้าตามป้าย2,500แต่ตามร้านอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไป
2,500 อ่าใช่ใช่ใช่
นี่นะครับเป็น iScan
iScanner ครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้ราคาก็ไม่แพง
นะฮะ
นะครับคือบางทีอ่ะเราต้องบอกก่อนว่าในตัวที่รถให้มาเนี่ยในหน้าปัดเนี่ยมันไม่ได้บอกค่าเยอะ
มันอาจจะบอกไม่ครบนะครับเราก็เข้าไปเพิ่มให้ครบ
ใช่ อันนี้เห็นว่ามีบอก Air 4มีบอกโวลต์บอกอะไรคือครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ ใช่บอกแมปบอกเยอะมากครับ
นะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นี่เลย
อ่าฮะ
Ultra Boost
Ultra Boost ก็เป็นกล่องเพิ่มแรงม้าครับ
นี่ ครับ
สำหรับ
เพิ่มแบบชัดเจน
รีโวเนี่ยถ้าเป็น
ฮะ
2020 เนี่ยจะเป็นรุ่น
ครับ
IR แล้ว ก็จะ 2.4 ประมาณ 35 ม้าครับ
ครับ
2.8 ก็ 40 ประมาณ 40
นะครับอันนี้คือแค่ใส่กล่องอย่างเดียว
ใช่ครับ
โดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเทอร์โบไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ถ้าคุณอัพเทอร์โบเข้าไปคุณอะไรเข้าไปเนี่ย50 60 รวมถึงรถที่เราไปเห็นกันอ่ะ400แรงม้าก็ใช้กล่องตัวนี้
สบายครับ ก็ Ultra Boost ครับใช่ Ultra Boost คุมได้ยัน 400 กว่า
นะ400 กว่าก็ยังใช้กล่องตัวนี้ตัวเดียวได้เลยสบายๆนะครับซึ่ง
สบายครับ ใช่ครับ
iArc เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วย
ใช่ใช่
นะครับหรือว่าใครจะ wiring สายไฟก็ได้
ก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ
แล้วแต่ นะครับนี่สุดยอด ถือว่าสุดยอดมากแต่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็ยังมีอีกเยอะ
ก็ยังมีอยู่ครับ
มีของรถเก๋งก็มี
ของรถเก๋งก็มี
ใช่ไหม ก็ถือว่ามีครบครันเลยตอนนี้สำหรับใครจะติดตาม
นะฮะ
ECU ตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างพี่
ก็ติดตามได้ที่เพจนะครับ ecushop.official
ครับ ฮะ
YouTube ก็ ecushop.official
ครับ
แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึงครับ TikTok
มี TikTok ด้วย
ecu shop official เหมือนกัน
มีเต้นปะ
ไม่ค่อยเต้นไม่ค่อยเต้นแต่ก็จะมีแบบไปแนะนำบ้างว่าเอ้ยรถควรแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆอ่าฮะ
เป็นเนื้อหาสาระผมก็จะเห็นว่านั้นพี่อาก็เข้ามาบอกเหมือนกันในเรื่องของการอุด
อุด EGR ใช่ใช่
EGR ดีไม่ดีอะไรยังไงเข้าไปติดตามได้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยของแต่งมีมาเยอะแยะมากมายไม่ได้มีเฉพาะช่วงล่างห้องเครื่องเทอร์โบหรือว่ายางรถยนต์นะครับวันนี้มีร้านเครื่องเสียงมาด้วยนะครับเป็นร้านดังในจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าว่าวันนี้เขามีอะไรมาบ้างโอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
เราจากร้านราชาประดับยนต์ภูเก็ตนะคะ
ครับผมจากร้านราชาประดับยนต์ภูเก็ตอยู่แถวไหนพี่
ใช่ค่ะ อยู่ตรงสี่แยกตัวโพค่ะ ตรงข้ามร้านอาหารวันจันทร์นะคะ
ฮะ แสดงว่าร้านเนี้ยคือคนภูเก็ตต้องรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นร้านดั้งเดิมเราเปิดมาประมาณ
ใช่ไหม
40 ปีแล้วค่ะ
โอ้40 ปีสุดยอดแล้วของอ่ะผมแอบเข้ามาดูแล้วแหละของแต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นการคัดสรรมาอย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับใช้ของดีๆทั้งนั้นเลยนี่ตั้งแต่เครื่องเสียงเป็นไงนี่อันนี้เป็นแบรนด์ EXD
ใช่ค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ เป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลีนะคะ
นะครับ
เป็นแบรนด์ของอิตาลีเลย
นี่โหดูหน้าตา
แล้วก็เครื่องเสียงพวกนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องเสียงแบบ luxury นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็น high-end เลยแหละ
ใช่ค่ะ เป็น high-end ค่ะ
<laughs> นะครับ นี่ดูอย่างตัวเนี้ยขออนุญาตนะครับเห็นไหมตัวกลวยของเขาเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนเห็นไหมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็เป็นโครงหล่อนะครับเป็นการออกแบบที่แบบสวยงามพิถีพิถันมากๆนะครับนี่แล้วก็ดูตัว passive ดิ คือทุกอย่างก็คือคัดสรรมาเป็นอย่างดี นะครับนี่คัดเกรดอุปกรณ์มาเป็นอย่างดีเลยนะ
เราก็จะมีตัวแบบ
นี่ ครับนี่เห็นไหมตัวนี้คือเสียงแหลมเปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนสีได้
มีหน้ากาก
มีสองสี โคตรเท่แล้วตัวเสียงแหลมโดมเป็นโดมคาร์บอนด้วยดูดิ เห็นป่ะ โอ้โห นี่แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็น3ทาง
ใช่ค่ะ
นะครับนี่3ทางก็จะเป็นตัวเนี้ยหล่อที่เสาส่วนใหญ่จะไว้ที่เสาอะเนาะสวยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีดีกรีเป็นแชมป์ด้วย
ใช่ค่ะแชมป์แบบเสียง
นะครับ
SQ นะคะค่ะเนี่ยเป็นของประเทศไทยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเอมม่านะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานยุโรปนะคะ อันนี้จะที่มาเลเซีย
มาเลเซีย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ส่วนตัวนี้ค่ะ จะเป็น ของ ที่อินโดนีเซียค่ะจากที่จาการ์ตาค่ะ
โอ้โห
อันนี้เราได้แชมป์หมดเลยใช่ค่ะ
ไปมาเลย 3 ที่เลย มาเลเซียอินโดนีเซียประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ได้แชมป์หมดเลย
เป็นแชมป์เครื่องเสียงระดับคุณภาพเสียงนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะก็ถึงบอกไงว่าวันนี้ไม่ธรรมดากับงานนี้มีมาครบครันนะครับด้านหลังก็จะมีอีกนี่เป็นกล้องนะครับกล้องหน้าหลัง
ค่ะ ค่ะ ของเราเนี้ยชุดกล้องเนี้ยค่ะ
นะครับ
จะเป็นระดับ high-end เป็น premium grade นะคะ ซึ่งตัวท็อปนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็น 4K นะคะ จะเป็นกล้องหน้าหลังค่ะ
ครับ
ระดับ 4K ก็คือคุณภาพภาพจะชัดมาก และที่สำคัญนะคะตัวนี้สามารถดูได้ทางมือถือ
ครับ อ๋อ
แล้วก็
ออนไลน์ได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
ในขณะที่รถจอดอยู่เหมือนเราลงไปห้างอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ตัวนี้เราก็สามารถดูได้ว่ายังมีการทำงานแล้วก็บันทึกอยู่ค่ะ
ครับ บันทึกตลอดเวลาเลยแล้วอย่างนี้พวกแบตพวกอะไรไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่มีค่ะ
อ๋อเฮ้ยเจ๋งเจ๋งนี่แล้วเป็นหน้าหลังเลยนะข้างหน้าเป็น 4K ข้างหลังเป็น 2K
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกดูออนไลน์ได้โอ้โหเจ๋งมากนะครับโอเคสำหรับใครอยากจะติดตามร้านพี่ตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
อันนี้จะเป็น ติดตามได้ที่ในเพจราชาประดับยนต์นะคะ
ครับ ฮะก็สามารถติดตามได้โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครั บนอกจากบูธแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือรถแข่งจาก Big Ten นั่นเอง
แบบเสมอต้นเสมอปลาย
นะครับวันนี้เนี่ย Big Ten มีมา 3คันก็จะเป็นรถช่างแจ็คบางยะแพรกนะครับหรือว่ารถของเสี่ยตุ้นดูไบแล้วก็จะมีรถของพี่เอปาทูแล้วก็จะมีรถของบอลบุ๊กนะครับ
นะคะอ่ะโอเคอ่ะนี่คือน้อง ต่อมาหมายเลข
นี่ อย่างอันนี้ก็เป็นรถของพี่เอดูเครื่องโอ้โหสุดป่ะ นี่ นะครับแล้วก็นี่พี่แจ็คบางยะแพรกอยู่นี่พี่แจ็คครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่อั๋นนี่แอบเอาผ้ามาเช็ดแล้วแอบขายของแล้วเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับพี่อั๋นอีกทีหนึ่ง
เงาวับเงาวับ
สวัสดีครับพี่แจ็คนี่ ใช้พี่อั๋นเช็ดรถเลยเหรอ
ครับครับพี่อั๋นเช็ดให้
เดี๋ยวไปดูความเงาว่ารถเงาขนาดไหนนะครับพี่แจ็คความพร้อมเป็นไงบ้าง
หลังจากที่กลับบุรีรัมย์มาก็มาทำเครื่องยนต์ใหม่เอาเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ อันนี้คือเครื่องยนต์ตัวที่เราทำไว้
เป็นของอีกคันหนึ่งครับที่วิ่ง 9.9 ครับใน body รถหมอบครับส่วนเครื่องตัวที่มีปัญหาที่บุรีรัมย์เรื่องน้ำดันเนี่ยตอนนี้เราขยายความจุเป็น 3,100 ซีซี
รอบนี้คิดว่าแบบจะขึ้นไปเท่าไหร่พี่เรื่องของเวลา
ตัวผมเองนะครับอยากจะให้มันเห็นเลข9แต่ไม่รู้มันจะเห็นเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ด้วยความหวังหรือความตั้งใจอยากจะเห็นมันอยู่ในพิกัดเลข9
เลข9ผมว่าเป็นไปได้อันนี้ได้ลองซ้อมยังพี่หลังจากใส่เครื่องมา
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้ลองเลย
ครับผม
เดี๋ยวมาร่วมเชียร์กันนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่างแจ็คตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ Facebook ก็เป็นช่างแจ็คบางยะแพรกภาษาไทยครับ
นะครับ
ครับถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 0878048576 ครับ
นะก็สามารถเข้าไปตามช่างแจ็คได้แล้วก็ไปรอลุ้นกันได้ต้องบอกเลยว่าสายโตโยต้าเนี่ยช่างแจ็คเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับตั้งแต่วีโก้แล้วนะครับวีโก้นี่ก็มาเต็มอยู่แล้วนะครับตอนนี้รีโวสุดยอดแน่ๆนะครับขอบคุณครับพี่ครับผมนี่ครับแล้วก็ถัดมาตอนนี้อยู่กันกับพี่เอแล้วสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับ
นะครับเป็นไงบ้างพี่มาภูเก็ตที่เที่ยวเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
ไม่เคยมาครั้งแรกในชีวิตเลย
จริงเหรอ
ไม่เคย
เอาเหรอ
ไม่เคยมาภูเก็ต
โอ้ยนึกว่าเคยมาแล้ว
ไม่เคยเป็นคนไม่ค่อยเที่ยว
อ๋อ นี่แล้วล่าสุดผมเห็นน้องอินนะ
ครับ
ตอนนี้เห็นไปแข่งโกคาร์ทด้วย
เป็นนักแข่งแล้ว
เป็นนักแข่งแล้ว
แข่งจริงจังแล้วไม่ได้ขับเล่นแล้วแรกๆคือไปขับไปซ้อม ตอนนี้คือเข้าแข่งแล้ว
ครับล่าสุดขึ้นโพเดียมด้วย
ได้ที่3มาครั้งแรกจากสตาร์ทสุดท้าย
โอ้โหขนลุกเลยแล้วตอนนี้คือจะต้องตะเวนแข่งไปเรื่อย
ๆจริงๆก็อยากให้เขาแข่งเยอะๆครับให้ประสบการณ์เขาเยอะๆตอนนี้ไอ้เรื่องฝีมือเนี่ยเขาเร็วมันแพ้เรื่องลูกเก๋าลูกประสบการณ์
ลักษณะเหมือน circuit เนาะ
มัน circuit ดีๆนี่
ใช่มันต้องใช้ประสบการณ์
ลูกเบียดลูกบังมันต้องมี
แต่ก็ต้องอยู่ในกติกา
ใช่แล้วอินนะเป็นเด็กที่แบบพูดก็จะดูเวอร์เขาเป็นคนจิตใจดีเขาไม่เกเรเขาเป็นคนไม่เกเรไม่ทะลึ่งไม่บอ
ทีนี้ก็ยากหน่อยที่ว่าบางทีเราจะไปเบียดไปบังเราก็จะเกรงใจ
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวถ้าหนูขับรถนิสัยไม่ดีเดี๋ยวไม่มีคนเล่นด้วย อะไรประมาณนี้
แต่ก็ดีเป็นพื้นฐานไว้อย่างน้อยเราก็ใช้ประสบการณ์ในเรื่องของความเร็วหรือว่าลายของเราในการสู้กันไปนะครับนี่ถือว่าแบบเป็นพ่อที่โอเคมากนะเป็นผมนะตอนเด็กๆอยากแข่งมากเลยแต่ไม่มีโอกาส
เหมือนกันเราก็เหมือนกัน
ใช่ไหมเนาะได้ความรู้ด้วยใครอยากจะติดตามอินนะตอนนี้มี Facebook ของตัวเองด้วย
เขามีอยู่แล้ว
ใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไรพี่
อินนะกับมันจงเลยครับ
นะครับเข้าไปติดตามอินนะได้ในการซ้อมในการแข่งขันโกคาร์ทเพื่อใครที่แบบเป็นพ่อแม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วอยากให้ลูกลองแข่งหรืออะไรเข้าไปดูได้ถ้าอยากติดตามพี่เอเรื่องผลงานของเครื่องเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับติดตามที่เพจเอปะทูได้เลยแล้วก็เอเลฟฟิกาลาดนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่เอนะครับ เราอาจจะคุยเรื่องรถน้อยหน่อย เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเรื่องของรถพี่เอเนี่ยใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกพี่เอนี่ก็ไม่ธรรมดาโอ้โหสนามแรกได้ที่3ไปแล้ว สุดยอดมากนะครับนี่พี่อันตะกี้เห็นเช็ดรถอยู่นี่คืออะไร
Black Diesel Mirror Wax
Mirror Wax เหรอโอ้นี่ที่พี่เขากำลังเช็ดอยู่ใช่ไหม
ใครๆก็ใช้เนี่ยเห็นปะใครๆก็ใช้ทั้งงานมีขวดเดียวใครก็เลยต้องใช้
มีขวดเดียว
นี่เดี๋ยวใช้เสร็จเดี๋ยวผมก็กลับเลยครับ
นี่
โอ้ยวันนั้นผมเห็นใน Facebook พี่เขาอะพี่เขาก็โพสต์คนถูกใจหลายหมื่นเลยนะ
ลัมโบกินี่ก็ใช้
เป็นไงพี่ดีไหมขอถามจากปากคนใช้ดีกว่า
ครับดีจริงครับดีจริง
เฮ้ยไม่หยิกดิพี่เอามือออก
ดีจริงเพราะว่าไม่เสียตังค์ครับ เอามาขโมยมาเลยครับ
สุดยอดสุดยอด นะครับนี่เป็นไงอันนี้ก็คือเป็นรถของพี่เขาแล้วก็ต้องบอกเลยแรงไม่พอเงาด้วยเงาด้วย
เราต้องแรงสวย
นะครับเฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วสัมภาษณ์พี่หน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับผม นี่เดี๋ยวขอดูนะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยนี่ยี่ห้อเลยนะ
Black Diesel Mirror Wax
เอาดีๆอีกที
Black Diesel Mirror Wax
ซื้อได้ที่ไหน
มีตัวแทนเนี่ยบอลบุ๊กก็มีไม่ต้องมา
ไม่ต้องเข้าที่เราตัวแทนได้เลย
สุพรรณเข้าไปหาอู่ผมได้เลย
นะครับนี่ใครอยากเงาเข้าไปได้เลยนะครับนี่นอกจากตัวนี้แล้วตัวเครื่องยนต์พี่ความพร้อมเป็นไงบ้างปีนี้
ปีนี้
ปีแรกด้วย
ครับผมปีแรกเลยของเราที่ทำรีโวได้เข้าร่วมกับ 10 อู่นะครับตอนนี้ก็ทำใหม่เรียบร้อยแล้วครับสนามแรกเกิดปัญหาอุบิเหตุนิดหน่อย
เกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้น
run-in ไม่พอ ครับเราก็เลยยกเครื่องที่สนามมาเลย
ครับเห็นวันนั้นวุ่นวายมาก
ใช่ครับช้าอะไรเราก็แก้ไขเฉพาะหน้าแต่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสนามต่อไปก็คาดหวังว่าจะดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับนี่พี่เป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
นะครับแบ่งหน้าที่กันยังไงพี่
ก็ผมจะเซตทางด้านเครื่องยนต์พี่บุ๊กจบเสร็จพี่บุ๊กก็จะจูนไล่เก็บรายละเอียด
นี่เดี๋ยวถามพี่เขาเรื่องจูนดีกว่าแล้วเรื่องจูนของรีโวเป็นไงพี่จูนยากไหม
ไม่ยากครับก็เราก็อิงแรงดันกับอิงควันเป็นหลักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆครับความเร็วครับ
คือพื้นฐานเดียวกันของรถ common rail
ใช่ครับต้องดูแรงดันกับควันเป็นหลัก
จริงๆก็อย่างที่บอกว่าจริงๆตัวรีโวเองเนี่ยของแต่งก็เยอะจูนก็ไม่ได้ยากรถที่เขากำลังใช้อยู่ในท้องถนนจริงๆก็ step จูนยิ่งง่ายกว่านี้เลย
ง่ายครับ
ใช่ไหม
ใช่
นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอู่บอลบุ๊กนะคนบางพี่ติดตามผมด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับดูความขยันดิ เงาจัด โอ้โห เงามาก
ขายของขายของขายของ
นี่นะครับนี่ Drag Diesel Mirror Wax ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปกับ Drag Diesel Mirror Wax ดีกว่ากล่องละเท่าไหร่
ขายของ
กล่องเท่าไหร่
550ตัวแทนทั่วประเทศ
ตัวแทน550นะครับ
หน้าร้าน550เลย
นี่เข้าไปติดตามได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่อั๋นลาไปก่อนครับต้องบอกเลยว่างานที่สนามภูเก็ตโคตรเจ๋งเลยนะ
เจ๋งนะ
รถแบบเยอะแยะแล้วก็แต่งแบบสุดๆทั้งนั้นเลยนะ
เดินเนี่ยยอกเลยเนี่ย
ยอกเลย
เนี่ยโหยอกเลยเนี่ย
เดินทั้งวันก็ไม่จบอ่ะเพราะว่ามีงานในสนามแข่งด้วย
งานใหญ่ถึงงานหน้าเราไปอีก
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงในวันที่ 11 นะครับสนามหนองค้อโอเคดังนั้นสำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ดีว่ะ